ถ้าขายหมาให้ได้
มีหมาอยู่ 3ตัวไว้พ่อในลูกขายหมาได้ดู
มาทำตัว อวยพรให้
อ้าวมาสกี้ไปใส่
โอ้
อยู่นั่นแหละ3ตัวที่ขาย
ไม่ได้ขาย
ไว้พ่อในลูกขายหมาได้
อืม เอาเงินให้แม่บ่
ให้ครับคันขายได้3ตัวที่มาให้300ให้ค่าอวยพรตัวละ100เอาบ่
อืม
อวยพร อวยพรใน คนที่เบิ่งอยู่ ให้ป้ามาซื้อหมาได้เด้อบอกเลย
อืม
เอาแม่เป้า คนที่เบิ่งอยู่
บ่เรื่อง
บอกเลย
บอก
คนที่เบิ่งอยู่มาซื้อหมาได้เด้อ
คนที่เบิ่งอยู่มาซื้อหมาลูกข่อยเลยค่ะ
คอยจะได้เปอร์เซ็นต์ตัวละ100บอกไปคอยจะได้เปอร์เซ็นต์ตัวละ100เอาบอกบอก
นี่สิละ
เบิ่งคลิปแล้วก็มาซื้อน้องขมิ้น น้องหูด่างแล้วก็น้องแพนด้าเด้อ แม่เราสิได้เปอร์เซ็นต์ตัวละ100 <laughs> อันนี้น้องขมิ้นนะครับ เพศเมียนะ ขาวทั้งหมดเลย ขาวทั้งตัวครับ
ครับ
อันนี้ตัวที่สองนะครับน้องหูด่างตั้งชื่อเป็นน้องหูด่าง ก็จะตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็น่ารักเหมือนกันหูน้องจะด่างนะครับ หูด่างเนี่ยครับ ข้างหลังก็ขาวหมดเหมือนกัน ครับประมาณนี้ครับอันนี้ตัวที่สามครับเมียเหมือนกัน น้องแพนด้าครับนะครับ ตาข้างหนึ่งจะดำๆ หูข้างหนึ่งก็ดำๆนะครับตัวน่ารักครับ